จากออสเตรเลียเนี่ยมันจะลอยไปไกลทั่วโลกเลย
อืม โอ้โหผลกระทบทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ออสเตรเลียนะคะ
อืม ดังนั้นต้องติดตามผลกระทบอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ชมครับมาดูข้อมูลจาก นาซา กันหน่อยนะครับองค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐหรือว่า นาซา เปิดเผยว่าควันที่เกิดขึ้นจากไฟป่าครั้งรุนแรงทั่วออสเตรเลียณขณะนี้มันลอยไปรอบโลกอย่างน้อยหนึ่งรอบแล้วก่อนที่มันจะวกกลับไปยังออสเตรเลีย ควันเนี่ยจะลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์หลังทำสถิติใหม่ลอยขึ้นสูงถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรบนท้องฟ้าขณะที่ควันไฟลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจะทำให้ควันเนี่ยเดินทางไปได้ไกลหลายพันกิโลเมตรจากจุดที่เกิดไฟป่าแล้วมันก็จะส่งผลกระทบต่อสภาพบรรยากาศทั่วโลกแหละครับ มาอัปเดตยอดผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะครับเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นจากไฟป่าในออสเตรเลียนั้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปด คนแล้วบ้านเรือนประชาชนถูกไฟเผาทำลายเพิ่มขึ้นเป็นกว่า สองพัน หลังขณะเดียวกันนะครับไร่องุ่นก็ถูกไฟป่าเผาไปแล้วหลายหมื่นไร่ทั้งนี้ออสเตรเลียเกิดไฟป่ารุนแรงมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเกิดไฟป่านับร้อยจุดนะครับทั่วทั้งชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วจนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงได้เลยครับ ขณะเดียวกันนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คนไทยเราก็พร้อมที่จะส่งกำลังใจไปยังที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็พร้อมที่จะส่งทุนทรัพย์ไปด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะร่วมกันส่งน้ำใจดับไฟป่าในออสเตรเลียท่านสามารถที่จะร่วมกันกับ True ได้นะครับเพราะว่า True เองก็ร่วมกับสภากาชาดไทยเปิดช่องทางบริจาคช่วย Pray for Australia อีกช่องทางหนึ่งแล้วง่ายๆเลย
ค่ะ
บริจาคได้ผ่านทาง True Money Wallet นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกแล้วก็ทุกแรงน้ำใจเนี่ยจะส่งไปถึงออสเตรเลียอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะเติมเงินแล้วก็บริจาคผ่านทาง True Money Wallet ได้เลยนะคะ
ครับ